Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาดูดวงในเรื่องของการงานการเงินของชาวราศีกรกฎนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ในส่วนแรกนี้ อาจารย์จะขอเปิดไพ่ในอดีตว่าการงานการเงินของคุณนั้นเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อเป็นพื้นฐาน ดวงในการดูไพ่ปัจจุบันและก็ไพ่ในอนาคตนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะในอดีต สี่ดาบ The Magician The Tower Page of Wands และก็ไพ่สองดาบนะคะ มาดูที่ไพ่ใบแรกในอดีตการงานการเงินของคุณนะ มีชาวราศีกรกฎที่เคยตกงานว่างงานในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณทำให้คุณนั้นมีช่วงที่หยุดพักหรือว่าบริษัทที่คุณทำนั้นอาจจะเลิกจ้างกระทันหัน ทำให้คุณนั้นไม่มีงานไม่มีเงินอยู่ช่วงหนึ่งนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมานะ ต่อมานะคะก็คือไพ่ The Magician ไพ่ใบนี้นะเป็นไพ่ที่คุณนั้นเป็นคนที่ฉลาด ทันคนนะแล้วก็เป็นคนที่เอาตัวรอดในสถานการณ์คับขันนี้ได้ดีมากๆนะโดยการใช้ไหวพริบปฏิภาณของคุณ และคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในการพูดนะคะถึงแม้ว่าชาวราศีกรกฎนะคะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายถ้าคุณหน้าตาไม่ดีหรืออะไรก็ตามแต่คารมของคุณเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองว่างั้นเถอะนะคะ และคุณเป็นคนที่มีเซนส์แรงมากในช่วงอดีตถ้าคุณคิดว่างานนี้มันน่าจะเข้ากับคุณนะอะไรประมาณนี้มันก็เข้าจริงๆนะเพราะว่าเซนส์แรงแล้วก็บางทีอาจจะคิดว่า คนนี้ไม่น่าคบนะอย่างนั้นอย่างนี้เซนส์ของคุณบอกแล้วมันก็ถูกด้วยนะ เพราะว่าไพ่ The Magician เป็นไพ่ที่เป็นคนที่เซนส์แรงเซนส์ดีลางสังหรณ์เก่งอะไรก็แล้วแต่นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Tower ไพ่ใบนี้ใครต่อใครก็มักจะส่ายหน้าหนีหรือว่าไม่ค่อยที่จะอยากได้ไพ่ The Tower ทักเท่าไหร่นักนะคะก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานบางคนมีการถูกเลิกจ้างกระทันหันนะคะโดยที่คุณนั้นไม่ทันได้ตั้งตัว ทำให้บางทีนะคะ การทำงานของคุณนั้น บางทีนะอาจารย์รู้สึกว่าบางคนนะจำใจที่จะต้องปิดสาขาจำใจที่จะต้องปิดร้านที่ตัวเองรักปิดตัวกิจการของตัวเองลงนะคะนะเพราะว่าช่วงเศรษฐกิจที่ผ่านมามันย่ำแย่จริงๆนะพอพยายามที่จะบริหารเงินแล้วนะก็คือเงินจะส่งไป จ่ายในเรื่องของธนาคารที่กู้เงินมานี่ก็แทบจะกระอักเลือดแล้วนะอะไรประมาณนี้คุณจึงรู้สึกว่าเอ๊ะ มันเหนื่อยแล้วก็หนักจริงๆกับภาระที่ผ่านมานะคะ นะมีบางคนที่แบบ ลงทุนอะไรไปแล้วมีการขาดทุนแบบกระทันหันหนักหน่วงมากๆนะคะ คือหนักนะในช่วงอดีตที่ผ่านมาในเรื่องของการงานการเงินของชาวราศีกรกฎนั่นเองนะคะ บางทีนะการที่คุณลงทุนหรือทำอะไรกับใครในช่วงอดีตที่ผ่านมามันเกิดการแบบ ความเชื่อใจมันพังลงนะความไว้ใจมันพังทลายลงมันแตกหักมันมีจุดที่แตกหักกันนะคะถ้าเกิดว่าร่วมหุ้นกับเพื่อนรักเนี่ยคือแตกหักทะเลาะเบาะแว้งกันกับเพื่อนเลยก็มีสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ โอเคไพ่ใบต่อมานะคะก็คือ Page of Wands นั่นเองนะคะ คือไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าบางคนนะที่ มีลูกน้องนะคะที่เขาเรียกว่าอะไรลูกน้องหรืออาจจะเป็นลูกบริวารบุตรบริวารก็ได้นะคะเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเกินตัวของเขานะคะ ถ้าเกิดว่ามีลูกเขาก็เรียนแล้วก็เรียนเก่งมากๆนะคะบางคนเนี่ยเรียนเก่งถึงระดับแบบเกียรตินิยมระดับหนึ่งก็ยังได้เลยนะคะแล้วก็อาจจะเรียนในระดับท็อป 10 มหาลัยดังๆของประเทศก็ว่าได้นะไม่ว่าจะเป็นจุฬาธรรมศาสตร์มหิดลอะไรประมาณนี้ นะคะคือเป็นมหาลัยดังๆเลยอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วสำหรับไพ่ใบนี้ก็คือคนที่มีลูกน้องบุตรบริวารด้วยก็คือเขาเป็นคนที่รู้คุณค่าของงานแล้วก็ทำงานเก่งแล้วก็รับผิดชอบในส่วนของตัวเองที่ได้รับผิดชอบได้ดีนะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งนะคะในช่วงอดีตนะ ต่อมานะคะก็คือไพ่สองดาบ ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะก็หมายความว่าคือชาวราศีกรกฎนะคะเวลาที่คุณทำงานหรืออะไรก็ตามนะคะ คุณมักจะมีงานอื่นทำควบคู่กันไปด้วย นะคะอาจจะมี2งานมากกว่า2งานหรืออะไรก็แล้วแต่นะบางคนมีงานประจำแล้วก็ทำงานเสริมเข้ามาด้วยก็มีนะคะบางคนอาจจะเปิดร้านเกี่ยวกับพวกโลหะอลูมิเนียมอะไรประมาณนี้ในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นก็ค่อนข้างที่จะ ทุลักทุเลนะ คนที่เปิดร้านเกี่ยวกับพวกโลหะอลูมิเนียม นะคะอาจจะร้านล้อแม็กหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับโลหะอลูมิเนียม ก็สาหัสสากรรจ์นะในช่วงที่ผ่านมานะคะในอดีตนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตของชาวราศีกรกฎนะคะ อาจารย์ขอดูไพ่ในปัจจุบันให้กับชาวราศีกรกฎก็แล้วกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะของชาวราศีกรกฎนะ7ดาบ คิงถือเหรียญ1ไม้5ดาบแล้วก็10ดาบนะคะโอ้โห ในดีมีเสียในเสียมีดีจริงๆนะสำหรับไพ่ในปัจจุบันมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะ ไพ่ใบแรกก็คือไพ่7ดาบที่บอกให้รู้ว่าในช่วงปัจจุบันนี้นะถ้าคุณทำผลงานหรือ มี ผลงานอะไรเด่นๆดีๆนี่มักจะมีคนคอยอิจฉาริษยาคุณ มีคนคอยนินทาว่าร้ายคนที่จ้องจะใส่ร้ายคุณ นะคะในช่วงปัจจุบันจะเป็นแบบนี้นะ คนเราอ่ะถ้าเห็นคนอื่นดีกว่าเรานี่ก็อิจฉาหมั่นไส้แล้วนะอะไรประมาณนี้นะคนแบบนี้มีอยู่มากมายในที่ทำงานนะโดยเฉพาะชาวราศีกรกฎต้องระวังตัวด้วยอย่าทำตัวเด่นและก็ดีจนเกินไปจะเป็นภัยกับตัวคุณเองนะคะแล้วก็จะมีเกณฑ์ว่าจะโดนผลงานนะขโมยผลงานไปเป็นผลงานของเขาเองเพื่อที่จะเอาหน้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ หรือการคบหาดูใจกับใครก็ตามในช่วงปัจจุบันนี้ก็ขอให้ดูดีๆสกรีนดีๆนะคะต่อหน้าเขาอาจจะดีจ้าจ้าพูดจาดีทำเป็นช่วยเหลือนั่นนี่นู่นนั่นแต่ลับหลังเขาเป็นคนที่โกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลมากๆนะคะ เป็นคนที่พยายามที่จะอยากที่จะขโมยทุกอย่างไปจากคุณเป็นคนอิจฉาริษยาว่างั้นเหอะ นะคะ ต่อมานะคะก็คือ King of Pentacles ในช่วงปัจจุบันนะคะไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมาก ถึงแม้ว่าไพ่อื่นๆมันจะมีอุปสรรคบ้างก็คือไพ่ดาบก็คืออุปสรรคนั่นเองนะคะก็ไพ่ใบนี้ยังพอมาช่วยให้ชาวราศีกรกฎนั้นมีความชุ่มฉ่ำพอยิ้มออกบ้างนะคะในช่วงปัจจุบันนั่นเองนะคะ คือไพ่ใบนี้ก็จะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูชาวราศีกรกฎอยู่นะคะดูๆแล้วอาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นชายวัยกลางคนนะเขาเป็นคนที่มีฐานะดีมี ก็คือรวยมาตั้งแต่เกิดว่างั้นเหอะนะคะน่าจะมีธุรกิจส่วนตัวของตัวเองหลายอย่าง อสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะที่ดินก็ได้นะคะในเรื่องของหุ้นก็ดี นะคะก็คือเขารวยอ่ะเขาเป็นระดับมหาเศรษฐีเลยนะคนคนนี้นะจะสามารถช่วยเหลือแล้วก็มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูชาวราศีกรกฎอยู่นั่นเองนะคือเรียกได้ว่ามี backup ที่ดีไม่ว่าคุณจะมีอุปสรรคไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรมากมายในชีวิตของคุณถ้าคุณรู้นะคะก็คือผู้ชายคนนี้จะสามารถช่วยคุณให้ รอดพ้นจากปัญหาวิกฤตในชีวิตต่างๆนานาได้เขาอาจจะเป็นฐานะเป็นพ่อของคุณหรืออาจจะเป็นฐานะเป็นผู้ใหญ่ที่คุณเคารพ อะไรก็ได้หรืออาจจะเป็นเจ้านายหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่อาจารย์เห็นได้ชัดนะ โอเคไพ่ใบต่อมานะคะก็คือ Eight of Wands คือไพ่ใบนี้นะเป็นไพ่ในเรื่องของการงานโดยเฉพาะเลยนะบางคนอาจจะเริ่มทำงานใหม่ๆหรือบางคนคิดอยากจะออกไปทำงานใหม่ๆที่มันมีความท้าทายหรือว่าเป็นงานที่ตัวเองนั้นอาจจะไม่เคยทำมาก่อนแต่ว่าคุณก็ทำได้นะงานชิ้นนี้นะ เป็นงานที่ได้รับหยิบยื่นโอกาสจากผู้ใหญ่ นะคะในช่วงปัจจุบันนี้จะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตของชาวราศีกรกฎนะเขาอาจจะมาเสนอว่าทำงานนี้ไหม นะคะที่นี่กำลังเปิดรับสมัครนะที่นั่นกำลังรับสมัครพนักงานนั่นนี่นู่นนั่นนะก็จะมีคนคอยหยิบยื่นโอกาสนะคะในเรื่องของการทำงานมาให้กับชาวราศีกรกฎ อันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ว่าชาวราศีกรกฎจะเลือกและรับโอกาสนี้หรือไม่นะ แต่เพราะว่าโอกาสมันไม่ได้มีมาทุกวันนะคุณก็ควรที่จะพิจารณาไว้นะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่5ดาบนั่นเองนะในช่วงปัจจุบันชาวราศีกรกฎเองนั้นนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามธุรกิจใหญ่น้อยแค่ไหนคุณมักจะมีคู่แข่ง นะคะ คู่แข่งของคุณไม่ว่าคุณจะทำอะไรรู้สึกว่าคุณน่าจะประสบความสำเร็จนะคะสมมุติว่าคุณเปิดร้านขายโทรศัพท์มือถือ แล้วเขาเห็นว่าเอ๊ะคุณขายดีนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากเปิดร้านแข่งกับคุณบ้างบางทีก็พยายามที่จะตัดราคาขายถูกกว่าคุณเพื่อที่จะให้ขายได้อะไรประมาณนี้แต่อย่าลืมว่าชาวราศีกรกฎนั้นถือไพ่เหนือกว่าคู่แข่ง ทำอะไรก็มักจะมีคู่แข่งแล้วก็อุปสรรคบ้างนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ต่อมานะคะ ไพ่ในปัจจุบันต่อมาก็คือไพ่ 10 ดาบไพ่ใบนี้คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากได้นะทำไมเนี่ยเหรอ ก็เพราะว่าเป็นไพ่ที่โดนหักหลัง นะคะไม่ว่าจะโดนหักหลังจากเพื่อนร่วมงานเพื่อนคนที่ไว้ใจหรือคนที่ไว้ใจนะมาหักหลังคุณไม่ว่าจะหักหลังในเรื่องธุรกิจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ใครต่อใครไม่อยากได้ไพ่ใบนี้ นะคะ มันเป็นความสูญเสียนะมันเป็นความไว้ใจนะในช่วงปัจจุบันนี้ถ้าเกิดคุณไว้ใจมากจนเกินไป อาจจะนำความแบบ ชิบหายมาก็ให้กับตัวคุณได้นะคะหรืออาจจะนำความแบบ โดนหักหลังอ่ะในเรื่องของธุรกิจหรือว่าโดน เขาเรียกว่าอะไรขาดทุนย่อยยับหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะอาจารย์ขอเตือนนิดนึงในช่วงปัจจุบันถ้าคุณจะทำอะไรก็ตามอย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปหรือพยายามอย่าลงทุนทำอะไรเลยในช่วงนี้ถ้าใครคิดวางแผนอยากจะทำธุรกิจลงทุนอะไรก็ตามขอให้ชะลอลงไปก่อนนะคะในช่วงปัจจุบันนี้คือไม่ดีเลยไพ่ดาบได้ตั้ง3ใบเนี่ย นะคะคือมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายถ้าคุณยังฝืนนะที่จะลงทุนหรือว่าจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยรู้สึกว่าคุณน่าจะมีเกณฑ์ที่จะโดน หักหลังจากธุรกิจนะคะ เตือนแล้วนะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันนะคะ ต่อมาอาจารย์จะขอดูไพ่ใน อนาคตอันใกล้หรือว่าในเดือนเมษายนนี้นะคะ ว่าชาวราศีกรกฎ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะ The Hermit Queen of Cups สี่ไม้10เหรียญแล้วก็ต่อมาด้วย6ถ้วยนะคะ มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกใบนี้นะคะไพ่ The Hermit เป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นว่าชาวราศีกรกฎนั้นพยายามที่จะเงียบสงบ อยากอยู่ในที่เงียบๆอยากอยู่ในที่ธรรมชาติอยากอยู่ในที่ที่ผู้คนไม่วุ่นวาย นะคุณใช้ชีวิตหรือว่าทำงานกับผู้คนมามากมายคุณรู้สึกว่าชีวิตวุ่นวายเหลือเกิน นะคะบางคนนะถ้ามีเวลาหรือมีโอกาสก็ไปปฏิบัติธรรมหรือว่าออกบวชไปเลยก็มีเช่นเดียวกันคือ มันอยากอยู่คนเดียวแล้วก็เริ่มที่จะรักสันโดษมีโลกส่วนตัวสูง มากๆนะคะ บางทีชอบทำงานฉายเดี่ยวเลยก็มีนะไม่ชอบทำงานเป็นกลุ่ม ในช่วงเดือนเมษายนนี้นั่นเองนะคะ บางคนนี่ปีกวิเวกไปเลยอยากทำงานเดี่ยวทำงานอะไรประมาณนี้แต่อาจารย์รู้สึกว่ามีบางคนชาวราศีกรกฎนั้นวางแผนที่จะเรียนต่อในระดับปริญญาโท นะคะหรือบางคนอาจจะจบในระดับปริญญาโทก็ได้ นะคะ นะแล้วคุณเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนเก่งนะเป็นคนที่มีความสามารถแต่เป็นคนที่ไม่อวดเก่งไม่อวดดีไม่โอ้อวดสรรพคุณของตัวเองว่าตัวเองเก่งตัวเองดีนั่นนี่นู่นนั่นนะคะไม่ได้เป็นคนขี้คุยว่างั้นเถอะนะคะ ต่อมานะคะเป็นคน ชาวราศีกรกฎนะเป็นคนที่แบบว่า รักสวยรักงามนะคะโดยเฉพาะคนที่ เป็นแม่บ้านแม่เรือนแล้วนะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะคุณก็ดูแลความเรียบร้อยความทำความสะอาดบ้านดูแลครอบครัวดูแลสามีดูแลลูกๆได้เป็นอย่างดีนะแต่คุณนั้นเป็นคนที่รักสวยรักงามเป็นจิตใจเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนนะบางทีอาจจะเป็นคนใจอ่อนได้ง่ายด้วยได้เช่นเดียวกันนะคะ ในกรณีของผู้ชายชาวราศีกรกฎอาจารย์ก็รู้สึกว่าคุณนั้นได้ภรรยาดีพร้อม ว่านอนสอนง่ายนะคะดูแลคุณได้ดีนะคะทำกับข้าวเก่งดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านดูแลลูก คือ เป็นไพ่แม่บ้านแม่เรือนก็ว่าได้นะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่สี่ไม้นั่นเองนะคะสำหรับไพ่สี่ไม้ใบนี้คือเริ่มมีความมั่นคงในชีวิตมากยิ่งขึ้นในช่วงเดือนเมษายน นะคะบางคนอาจจะมีแค่ห้องแถวหรือว่าแผงขายของเล็กๆต่อมาอาจจะเป็นตึกแถวนะเริ่มที่จะมีกำลังเริ่มที่จะสร้างความมั่นคงในธุรกิจของตัวเองให้มันใหญ่โตมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะคะสำหรับไพ่สี่ไม้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่10เหรียญคือไพ่ใบนี้นะก็เป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าบางคนอาจจะได้มรดก นะมีโอกาสที่จะได้รับมรดกเป็นที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะจากบรรพบุรุษจากพ่อแม่หรือจากอะไรก็ตามนะได้จากการสืบทอดมานะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆอีกใบหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่6ถ้วยนะ ไพ่6ถ้วยนะคุณจะมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะตกทุกข์ได้ยากหรืออะไรก็ตามแต่อาจารย์รู้สึกว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้ไม่มีไพ่ดาบแล้วนะ ถ้าคุณจะเริ่มต้นทำธุรกิจหรืออยากจะลงทุนทำธุรกิจในช่วงเดือนเมษายนนี้ก็ยังพอทำได้นะเพราะว่าได้ไพ่สีไม้ขึ้นมาด้วยคือความมั่นคงเริ่มที่จะมีความมั่นคงในธุรกิจในเรื่องการทำงานมากยิ่งขึ้นมีฐานะดี ผู้คน นับหน้าถือตาหรือผู้คนยอมรับ นะคะก็คือ แล้วแถมมีเพื่อนมีคนในครอบครัวหรือว่าใครก็ตามคอยเชื่อเหลือเกื้อกูลคุณอยู่ นะก็คือเป็นภาพที่แบบ น่าประทับใจมากๆนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในเดือนเมษายนนะอาจารย์จะขอสรุปไพ่เลยนะคะ ให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ The Emperor The World และก็ไพ่ Justice นะคะไพ่สรุปคือไพ่ใหญ่หมดเลยทั้ง3ใบนะมาไล่เรียงที่ไพ่ The Emperor นะไพ่ The Emperor นะเป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นว่าคุณนะคะอาจจะมีเจ้านายที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษา ต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรมก็ได้นะคะ หรือบางคนนะคะตอนนี้ กำลังจะได้รับตำแหน่งเป็นนายพลนายพันนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นายร้อยนะคะร้อยตรีร้อยโทร้อยตำรวจเอกอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือว่าทหารชั้นผู้ใหญ่ ก็ได้นะคะก็ถือได้ว่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรมีตำแหน่งหน้าที่ที่แบบว่า คุณมีความภาคภูมิใจในตัวเองมากๆว่างั้นเถอะโดยเฉพาะผู้ชายชาวราศีกรกฎนะมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงนะจะเป็นทหารตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะหรือบางคนอาจจะทำงานกับชาวต่างชาติต่างภาษาอยู่หรือบางคนกำลังที่จะอยู่ต่างประเทศอยู่ตอนนี้แล้วก็ทำงานกับบริษัทชาวต่างชาติหรือว่าทำงานอยู่กับหัวหน้าที่เป็นชาวต่างชาติก็มีนะคะ นี่ก็คือคร่าวๆก็แล้วกันนะจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับจังหวัดหรือระดับประเทศก็ได้ไพ่ใบนี้คือเป็นไพ่ใหญ่แล้วก็ไพ่ดีมาก เป็นไพ่ที่น่าเกรงขามนะถ้าเกิดว่าจับได้ไพ่ใบนี้นะคะก็คือ คุณจะทำอะไรก็ตามมักจะมีคนเกรงอกเกรงใจเกรงในอำนาจบารมีเป็นคนที่มีบารมีในตัวเองว่างั้นเถอะนะคะ โอเคไพ่ใบต่อมา The World ไพ่ใบนี้ก็สุดยอดนะสำหรับใครที่วางแผนนะคะว่าจะเดินทางไปต่างประเทศไปทำงานต่างประเทศนะคะกำลังร่ำเรียนภาษาอยู่อะไรก็แล้วแต่นะอาจารย์คิดว่าคุณนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศ นะคะหรือเริ่มที่จะวางแผนในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะว่าจะเดินทางไปต่างประเทศไปทำงานหรือว่าบางคนมีการวางแผนว่าจะเดินทางไปหาแฟนหรือไป ใช้ชีวิตอยู่กับสามีหรือภรรยาที่ต่างประเทศ และก็ค่อยหางานทำทีหลัง อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วไพ่ใบนี้คือไปได้ทั่วโลกเลยอะเป็นไพ่ The World นะเป็นไพ่ที่ปลดล็อกไม่ได้อยู่แค่ในประเทศของตัวเอง นะคะก็ค่อนข้างที่จะเป็นไพ่ที่ดีสำหรับใครที่อยากจะออกไปผจญภายโลกภายนอกนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Judgment ไพ่ใบนี้นะเป็นไพ่เกี่ยวกับคนที่ทำงานเรื่องสิทธิมนุษยชนนะการทำงานเพื่อคนอื่นทำงานเพื่อส่วนรวมนะคะ คุณจะมีคนรู้จักแล้วก็เป็นคนที่มีบารมีนะคะและคุณทำงานเพื่อสังคมได้เป็นอย่างดีนะอาจจะเป็นในด้านผู้พิพากษาเป็นทนายความด้วยก็ได้คนที่เป็นปากเป็นเสียงแทนผู้อื่นได้เป็นอย่างดีในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะก็ถือว่าเป็น อาชีพหรือว่าความชอบอย่างหนึ่งที่จะช่วยเหลือคนหรือว่าช่วยเหลือผู้คนของชาวราศีกรกฎนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในเรื่องของการงานการเงินของชาวราศีกรกฎนะคะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก็พอนะคะไม่ต้องเก็บไปใส่ใจก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ